สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่องการสรัญญาอยู่นะคะ หายไปนานไม่ได้หายไปไหนค่ะเพื่อนๆ ติดเรื่องปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วค่ะ รับรองว่าต่อไปนี้จะมาลงคลิปให้กันรัว ๆ เลยทีเดียวค่ะ มีแอปพลิเคชันน้องใหม่ชื่อ Finn เพื่อนแท้ยามช็อตนะคะ มาแนะนำบอกเลยว่าเป็นแอปที่ถูกกฎหมายอ้อต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ทางบนแอปพลิเคชันที่เขาลงใน App Store และ Play Store เนี่ยตอนนี้เขาออกแล้ว เดี๋ยวจะให้กดเป็นลิงก์ค่ะ ว่าใครอยากจะสมัครแอป Finn เพื่อนแท้ยามช็อตเนี่ยสามารถกดเข้าไปในที่เว็บไซต์เขาได้เลย และสามารถกู้เงินได้เลย แล้วกู้เงินแบบไหนต้องบอกก่อนนะคะว่าแอป Finn เนี่ยเขามีเงื่อนไขว่าต้องมีเงินเดือนประจำนะ เพราะว่า Finn เนี่ยมันไม่ใช่แอปกู้เงิน มันคือการที่เราเอาเงินเดือนล่วงหน้าของเราเนี่ยค่ะมาใช้ก่อนในยามที่เราช็อตแล้วเขาก็จะหักจากเงินเดือนเราโดยที่จะขอเป็นค่าธรรมเนียมในการหักแต่ละครั้งเท่านี้เท่านี้นะคะ เป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็อยู่ภายใต้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดด้วยค่ะ Finn เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่ไว้ใจได้นะคะ เพราะว่านอกจากจะมีแอปให้กู้ยืมเงินแล้ว มันไม่ใช่กู้ยืมเงินเขาคือ การที่เราสามารถเอาเงินเดือนล่วงหน้าของเราเนี่ยมาใช้ก่อนได้ เช่น สมมตินะคะแอดมินทำงานอยู่เงินเดือนประจำเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 บาท แต่ว่าอีก 6-7 วันเนี่ยมันจะสิ้นเดือนเงินมันหมดก่อนแล้ว เราจำเป็นจะต้องใช้ก่อนแล้ว เราจะทำยังไง เราก็สมัคร Finn ได้เลยค่ะ โดยที่การสมัครเนี่ยเราจะต้องใช้สลิปเงินเดือน ใช้สมุดบัญชีเงินเดือนที่เงินเดือนเข้านะคะแล้วก็ยอมให้เขาหักผ่านบัญชี โดยการที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยต้องย้ำก่อนว่าคนที่มีเงินเดือนเท่านั้นนะ คนที่มีเงินเดือนเท่านั้น เขาก็จะขอรายละเอียดเอกสารเราทุกอย่างต่างๆนานาแล้วก็ยอมให้หักผ่านบัญชี สมมุติว่าอีก 7-8 วันเงินเดือนแอดมินหมดแล้วอะมันจะจำเป็นต้องใช้อะเราก็ต้องรออีก 7-8 วันใจจะขาดใช่ไหมเราก็สมัคร Finn ไปเลยค่ะพอสมัคร Finn Finn อนุมัติเรียบร้อยภายใน 24 ชั่วโมงอนุมัติปั๊บว่าคุณสามารถสมัครได้ของ Finn 5,000 บาทนะ มันก็ยังดีค่ะเพื่อนๆเราก็สามารถเอาเงิน 5,000 บาทนั้นมาใช้จนกว่าจะสิ้นเดือนพอเงินเดือนเราเข้าปั๊บ 20,000 กว่าบาทเนี่ย Finn เขาก็สามารถหักไปได้ 5,000 บาทตามที่เราเอาไป โดยที่เขาจะหักค่าธรรมเนียมประมาณ 50 บาทหรือ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะไม่มีเป็นคิดเป็นดอกเบี้ยหรือว่าผ่อนจ่ายก็คือคุณเอามาเท่าไหร่ คุณใช้ไปเท่าไหร่ สมมุติว่าสิ้นเดือนมาเงินเดือนเข้าปุ๊บเขาก็หักไปเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีวงเงินให้ว่าไม่เกิน 5,000 3,000 อะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีกว่าเราจะไปหยิบยืมใครนะคะ ว่าขอยืมเงินหน่อยเดี๋ยวเงินเดือนออกอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเลยเราสามารถยืม Finn ได้เลยแล้ว Finn เนี่ยบอกเลยว่านอกจากเขาจะมีบริการด้านเอาเงินเดือนมาใช้ก่อนก็ เขาก็ยังมีด้าน Financial หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทาง ซื้อประกันภัยหรืออะไรต่าง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าไว้ใจได้เลย แต่ตอนนี้เขาเอาลงจากแอปพลิเคชันละ เราก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์เดี๋ยวแอดมินจะมีลิงก์ให้ข้างใต้นะคะ เพื่อน ๆ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครได้สำหรับคนที่มีเงินเดือนค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าความพิเศษของเขาคือการเอาเงินเดือนล่วงหน้ามาใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอเงินเดือนคุณเข้าเนี่ยเขาก็จะหัก อัตโนมัติเลยนะคะ ถือว่าง่ายแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยด้วย แล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่สูงเลย ไม่ได้คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยนะคะ สะดวกสบายง่ายมากต้องวงเล็บเน้นย้ำว่าถูกกฎหมายด้วยนะคะ ใครที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว แล้วก็เงินเดือนเข้าประจำอยู่แล้ว แนะนำว่าสมัครไว้ก่อนค่ะ ถ้าเราไม่ได้กดมาใช้ก็จะไม่เสียอะไร Finn เขาก็จะไม่สามารถไปหักอะไรของเราได้เลยและที่สำคัญนะคะ ข้อมูลของคุณเป็นข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในความลับของอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในกฎของธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ภายใต้กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้อยากอ่านรายละเอียดลองหารายละเอียดอ่านก่อนแอป Finn นะคะ Finn นะคะไม่ใช่ฟินฟินนะเพื่อนๆ Finn ตัวเดียว FINN นะคะ Finn อ่านก่อนจะได้รู้ว่าเขาใช้เอกสารอะไร แล้วที่สำคัญก็คือสำหรับพนักงานประจำที่มีเงินเดือนประจำเท่านั้นที่สามารถหักเงินเดือนประจำไปใช้ได้ ข้อดีก็บอกไปแล้วเนาะว่าเกิดเงินเราหมดก่อนจะสิ้นเดือนแล้วเราจำเป็นต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่จะไปยืมใคร 3,000 5,000 มันก็ลำบากเนาะปกติแล้วน่าจะอยู่ในราวๆ 5,000 เนี่ยแหละค่ะที่เขาให้ยืมนะแล้วก็เสียค่าธรรมเนียม50 บาทหรืออะไรเนี่ยค่ะพอเงินเดือนเข้ามาเขาก็หักไป เดือนหน้าเพื่อนๆก็ทำอีกก็ได้ค่ะ มันก็จะหมุนพอเขาหักไปแล้ว มันก็จะเป็นวงเงินให้เพื่อนๆกลับไปแบบนั้นแหละ สบายๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสมัครยังไง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวแอดจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดไปตามลิงก์ได้เลย พอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ นี่ 5,000 บาท อ่ะเลือกเอา 1,000 2,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอนุมัติแล้วก็จะอยู่แบบนี้อ่ะสามารถธนาคารที่ใช้ได้นะคะ นี่เงินเดือนผ่าน 5 ธนาคารนี้เท่านั้นนะ แล้วก็มันจะมีให้ยินยอมหักผ่านบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ ค่าธรรมเนียมก็ไม่แพงเลย เพราะว่าเขาไม่มีดอกเบี้ยนะ เขาจะคิดเป็นดอกเบี้ยรู้สึกว่าถ้าเกิด 5,000 เนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่ 50 บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะเขาก็จะหักไปเนี่ยค่ะ ก็ระบุวันเงินเดือนของเขาว่าระบุเงินเดือนของเราว่าออกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เอกสารต่างๆ ที่เขาขอใช้เวลาอนุมัติไม่นานที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยไว้ใจได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหลอกลวงหรืออะไรนะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้เอาขึ้นบนแอปพลิเคชันแล้ว และที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ที่ตั้งเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทมีครบแน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็ลองจิ้มลิงก์ข้างใต้ดูค่ะ แอดย้ำแล้วก็รับรองความปลอดภัยอีกทีว่าเป็นแอปที่ถูกกฎหมายแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ และที่สำคัญไม่ได้เช็คเครดิตบูโรนะเขาเช็คว่าคุณทำงานอยู่ที่จริงๆหรือเปล่าอาจจะต้องใช้เอกสารเช่นหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนอันนี้ไม่มั่นใจเนาะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะหลักฐานที่คุณทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็สามารถหักผ่านบัญชีได้เหมือนเขาจะมีให้กรอกข้อมูลว่ายินยอมให้บริษัท Finn เนี่ยหักเงินผ่านบัญชีคุณในยอดเงินที่คุณกู้ไปเช่นวงเงินคุณได้ 5,000 เนี่ยเวลาเงินเดือนคุณเข้าเนี่ยเขาก็จะขอหัก 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมค่าธรรมเนียมการในการหักอะไรเงี้ย50 บาทอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันค่ะใครที่ลองแล้วสมัครแล้วแล้วก็ได้แล้วลองมาแลกเปลี่ยนไอเดียให้กับเพื่อนๆที่เขาอยากจะลองกันก็แล้วกันที่สำคัญไม่ได้เช็คเครดิตบูโรนะเอาคนที่มีเงินเดือนประจำค่ะแล้วก็รับเงินเดือนผ่านบัญชีเท่านั้นนะคะเน้นย้ำว่าเท่านั้นนะคะ ใครมีก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดู แล้วก็ใครที่สงสัยก็ลองสอบถามใต้คอมเมนต์ดูเดี๋ยวแอดจะตอบให้นะคะแอดจะไปหาคำตอบแล้วมาตอบให้กันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ฝุ่นควันเยอะมากนะคะเพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงมากๆนะแล้วก็อากาศร้อนมากๆด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วมีคำถามอะไรทิ้งท้ายไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะไปตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
Dago Studio Production.